มาอีกรอบ
เมื่อกี้ที่เราพาชมจะเป็นไม้ประเภททรงต้นนะครับ
ครับผม
ต่อไปจะเป็นลู่ไม้ประเภทไม่ทรงต้น
โอเค
อ่านี่ครับต้นนี้
อันนี้ไม่ทรงต้นคือ
ไม่ไม่ไม่ทรงต้น
ทรงอิสระ
เป็นรูปทรงอิสระครับต้นนี้ก็จะเป็นเทียนทะเลรูปทรงอิสระ
โอเค เป็นของใครเอ่ย
ไม่อันนี้ผมไม่แน่ใจครับจำไม่
เป็นของใครก็ไม่รู้สวย
<laughs> ครับ
เป็นเทียนทะเลนะครับเป็นไม้สองลำ
ครับ ต้นนี้
ต้นนี้เป็นไม้ก่อหิน
เป็นก่อหินน่าจะ
เป็นชาฮกเกี้ยน
เป็นชาวเกียนน่าจะของอาจารย์ปี้ระยองอะครับ
อ๋อเพราะว่าดูผิวเปลือกลักษณะอยู่ที่ภูมิประเทศ
เพราะเพราะต้นนี้นี่งานงานที่ผ่านมาก็ได้ ยอดเยี่ยมเหมือนกันครับ
โอเคเลยนะครับแล้วต้นนี้แหละครับ
เป็นเพมหน้าด่างครับ
เต็มหน้าด่างโอ้โหมันสร้างได้เหมือนกันนะตัวช้า
ครับ เขาเนี่ยเป็นเซตของระยองหมดเลยครับ
เซตของระยองนะครับ
แต่ละต้นนี่ผมยอมรับเลยว่า
โอ้สุดยอดเลยนะต้นนี้เป็นโมก
<laughs> ดูสีใบครับ
เป็นโมกอะไรเอ่ย
<chuckles> ผมไม่แน่ใจเลยครับเพราะ
มันเหมือนกับ
มันมีหลายตัว
ใบใหญ่ๆมันมีหลายตัวนะมันมันกลายพันธุ์เนาะ
ใช่ใช่ ใช่ครับ
บางทีมันก็กลายพันธุ์นะครับ
ครับผม
เพราะนั้นเอาเอาเอาเรื่องยากอยู่
ครับ
ถ้าบางทีผิดพลาดต้องขออภัยนะ
ครับผมมันก็ไม่ได้รู้ทุกเรื่องครับพูดตรงๆครับ
แต่ นะนะถ้าถ้าถ้าไม่อยากผิดพลาดไปซื้อกิ่งตอนเลย <laughs> กิ่งตอนไปจะได้เป็นพันธุ์เดียวกัน
<laughs> ครับ
อ่าโอเคนะครับนี่เป็นหมาก
หมากเล็กหมากน้อยครับ
อันนี้เป็นสน
เป็นสนครับ
จูนิเปอร์
ไม่ไม่แน่ใจครับเรื่องเรื่องสนไม้นอกนี่
ไม่แน่ใจ สนก็มีหลายตัว
ผมใช่ครับสนเลยสนจูนิเปอร์ แต่ละคนเรียกไม่เหมือนกัน แล้วผมก็มีความรู้ทั้ง
โอเค ก็บอกว่าสนกันแล้วกันนะเป็นตัวกระถางสวยมากเลย
ไม้นอกเลยครับ ครับ
ตกลงมาเป็นเมตรหน่อย
ครับ
นะครับสวยมากครับนี่เป็น
นี่ก็หมากทรงลู่ลม
หมากลู่ลมนะ
ครับผม
อันนี้เป็น
เพมหน้า
เทมหน้าไต้หวันอมตะนิรันดร์การยังได้อยู่นะครับไม่ธรรมดานะครับดูดิ
ครับผม ครับ <chuckles>
อุ้ยนะทรงอิสระนะทรงอิสระนะไม่บังคับกิ่งนะครับ
ครับรูปทรงอิสระ ครับผม
นะตัวนี้เป็นโมกหนูลา
โมก หนูลาครับ
อันนี้เป็นโพฮาวาย
โพฮาวายครับ
ทำใบเล็กๆอย่างเงี้ยนะครับคุณมดนะ
ครับผมครับ
โอเคนะครับทรงอิสระนะครับต้นนี้เหมือนกันเป็น
ครับนี่ก็เป็นโมกลาของอาจารย์แก้วแปดริ้วครับ
อ๋ออาจารย์แก้วแปดริ้วส่งมาไม่ได้ประกวดนะมาช่วยงาน <laughs> เอามาประกวดถ้าติดก็เอานะ
<chuckles> ครับผม แต่ติดก็ได้หมดครับ <laughs> อันนี้เป็นตะโกของบ้านอาจารย์ประดิษฐ์มั้งครับ
ของอาจารย์ประดิษฐ์เอามานะจากสุพรรณบุรี
ครับผม ครับผม
มาสุพรรณบุรีไม่มีมะขามอย่างเดียวนะครับบ้านอาจารย์ประดิษฐ์มีตะโกด้วย
<laughs>
แล้วนี่เป็น
อันนี้เป็นสนทะเล
สน สนทะเลทำได้อย่างนี้เหรอ
ผมผมไม่แน่ใจนะครับว่าปฏิพัฒน์หรือทะเล แต่ผมรู้ว่าไม้ต้นนี้เป็นของของราชบุรีครับเป็นของ
ของราชลีราชลี
พี่พี่พี่เก๊ราหูอมตังครับ
อ๋อขอนี่เลยนี่ใครเอ่ย
ครับ อันนี้เป็นเพมหน้าไม่ไม่ไม่แน่ใจครับ
เต็มหน้าไต้หวัน
ครับผม
ดูเป็นกรณีศึกษาไป
ครับ
นะโอเคครับนี่เป็น
นี่โมก โมกลู่ลมของ
ลู่ลมลู่ลมลู่ลม
คุณลุงคุณป้าผอระยองครับ สุดยอดครับ
นะพอระยอง
ครับ
นะครับเป็นลู่ลมโอ้โหโหดมากครับ
ครับ อันนี้เป็นเพมหน้าไทยเสียบไต้หวันมั้งครับ
นี่เป็นเพมหน้าไต้หวัน เพมหน้าไทยตอไทย
ครับ น่าจะเป็นของ
ตอไทยเสียบไต้หวัน
พี่สมบัติแปดริ้วครับ
ว้าวอันนี้เป็น
อันนี้เป็นสนปฏิพัฒน์มั้งครับ
อลังการงานสร้างเลย
อันนี้คือจะเป็นแผ่นรากใต้ดินนะครับ
อ๋อเป็นรากใต้ดิน
เขาขุด เขาขุดขึ้นมาแล้วเขาพลิก
แล้วก็พลิก
แล้วเขาก็รอมันแตกมาแล้วเขาก็ซอย
โอเคพลิกแล้วพลิกอีก
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นโอ้โหกว่าจะได้นะยอมใจ
ครับ อันนี้
อันนี้เป็นหลินซานเกาะหินนะครับ
เป็นหลินซานครับใบกลาง
สวยสวยสวยท่านใดชอบไม้ดอกเนาะ
ครับ อันนี้ก็เป็น
อันนี้บอนไซเป็นโพฮาวายโพฮาวายพันธุ์ไหนในกลายพันธุ์อีกแล้ว
โพฮาวาย
นะโพฮาวายก็แล้วกัน
<laughs> ครับผม
นะใบเล็กๆสร้างได้นะครับ
ครับผม
ถ้าอยากซื้อกิ่งตอนก็ไปเอากับเราได้นะครับมีเยอะแยะ
<laughs>
<laughs> ไม่ได้โฆษณานะแต่ว่าเราขาย
ครับ ครับ ครับ
อันนี้เป็นของใครเนี่ยคุ้นๆนะเนี่ย
ครับช่วงนี้
<laughs> บวยน้ำครับ
เออบวยน้ำของบอนไซบ้านมดนะครับ
ประกาศ มายังเพื่อนบอนไซ
ครับ
นะครับสำหรับเจ้าของ
นะอันนี้เป็น
หนามพรมครับ
บอนไซ
หนามลมนะฮะ
ครับ
ท่านใดนะครับที่ไม่ได้ลงทะเบียนไว้อาจ
นำเข้าสู่เวทีการประกวด
ครับ
จะลืมก็ได้
ด้วยนะมาช่วยงานด้วยนะ
นะครับ
ครับผม
เบอร์ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามนะ
เอามาช่วยงาน นี่เป็นของใคร
เป็นมะขาม
ครับเป็นโลก
ไม่แน่ใจอะครับ
เกาะหิน บี ใช่ไหม
โอเคของใครไม่รู้เนาะ
ครับผม
บอกชื่อด้วยกันแล้วกันคอมเมนต์
บียี่สิบสอง
อันนี้เป็น
มาครับ
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามใช่ไหม
ของจำชัยนาทครับ
อ๋อ
อ่า
ของของลูกจำมา
ขอความกรุณาไป
ครับผม
หลายต้นนี่
ตรวจสอบไม้ของท่านด้วยว่าลงทะเบียนหรือ
เจ้าภาพต้องเอามา
ครับ
ยังนะครับ
โอเคคุณมอสอันนี้ลูก
ทางเจ้าหน้าที่ของเรานะครับรอรับอยู่นะครับ
ลู่ลม
เดี๋ยวพอช่วงบ่ายไปแล้ว
ประเภทไม้ทรงต้นเหมือนกัน
ไม้ของท่านอาจจะเสียสิทธิ์
เอาไม้สองต้น
ประเภทไม้ทรงต้นเยอะมาก
ก็ได้นะครับเพราะว่ากรรมการนั้นคงจะไม่ตัดสินให้เพราะฉะนั้น
นี่ก็ส่งต้นไหม
ไม้ทรงต้นครับ
รีบหน่อยนะครับ
เฮ้ย
มาแจ้งกับเจ้าหน้าที่
น่ารู้จักจะเป็นฝั่งนี้
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ครับ
ที่ลงทะเบียนอยู่ในขณะนี้
โอ้นี่นี่มาไม้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
นะครับ เดี๋ยวเวลาบ่ายโมงนะครับเราก็จะปิด
ครับ
นะครับเป็น
การการลงทะเบียนแล้ว
หนามลม
นะครับเพราะว่ากำหนดเวลาเดิมนั้นเราก็จะกำหนดไว้ประมาณ
ครับผม
หนามลม
สิบสามนาฬิกาหรือว่าบ่ายโมงตรงนะครับเราก็จะหยุดทำการลงทะเบียนนะครับเพราะฉะนั้น
ครับผม อันนี้เป็นเทียนทะเลครับ เป็นของอาจารย์ อาจารย์วีชลบุรีครับ
เอาใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนใน
โอเคเลยของ
ครับ
สามต้นที่ว่านะครับ
ชลบุรีนะครับ
ครับ
ไม้ของ
เรา
อันนี้
ใครครับจากชมรม
โปรโมทให้เลยทุกท่านเลยนี่เป็น
อันนี้น่าจะเป็น
ไหน
มะขาม
ใครเป็นเจ้าของขอความกรุณา
มะขามหอจันเบิร์ดนครปฐมครับ
เบิร์ดนครปฐม
นะครับมาแจ้งด่วน
ครับ
นะครับ
เลยนะครับแจ้งด่วนเลยครับ
นี่ก็เหมือนกันครับไซไทเกอร์
อันนี้ของนครปฐม
อาจารย์เบิร์ดครับ
เอาลองนึกดูนะครับลองนึกดูดีๆนะครับ
นะครับดูไว้นะตรงนี้นะต่อไปของท่านใดครับเนี่ย
อาจารย์เบิร์ดเหมือนกันครับ
ว่าท่านมาเนี่ยลงทะเบียน
อาจารย์เบิร์ดโอ้
อาจารย์เบิ
หรือยังลองคำ
มาหลายต้นมา
ร์ดไม้
กระเป๋าดูว่า
หลายต้น
สวยๆเยอะมากครับ
อันนี้เป็นเทียนทะเล
มีคูปองไหม
ครับผม
อันนี้เป็น
เป็นเพมหน้าด่างครับ
เพมหน้าด่างของใคร
ไม่ไม่แน่ใจอะครับ
ไม่แน่ใจนะฮะคอมเมนต์มาแล้วกันนะครับ
มาหรือยังครับมาหรือยัง
ครับผม
ถ้ามาแล้วรีบมาแจ้งด่วนเลยครับ
นี่ของ
เพมหน้าเกาะหิน
เพราะว่า
<laughs> จำไม่ได้
เกาะหิน
เดี๋ยว
อะ
ก็น่าจะเป็นกลุ่มเดียวกันนะ
คณะกรรมการของเราก็จะประชุม
ครับ
แต่นี่เหมือน
หารือกันแล้วเกี่ยวกับเรื่องแนวทางการตัดสินไม้
อันนี้จะเป็นไม้ทางโซนระยอง ผม
ใน
ระยอง
จำชื่อทีมเขาไม่ได้ทีม
วันนี้นะครับ
เอ็ม บีซีอะไรเอ็นบี
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมันเวลามันล่วงเลย
ซีอะไรสักอย่างเนี่ยแหละครับ
อาจจะเป็นกลุ่มโซนเดียวกันนั่นนี่นะ
ไปแล้วเดี๋ยวมันมันไม่ทันกันนะครับไม่ทันกันเดี๋ยวเราก็
น่าน่า น่าจะเป็น เซตเดียวกันเลยครับ
จะปิด
เออเซตเดียวกันเพราะว่าลักษณะผิวไม้
นะครับเอาเชือกกรรมการเรามีเชือกไหม
ครับ
มันอยู่ที่ภูมิอากาศด้วยนะ
เจ้าหน้าที่เราไปไหนหมดไม่รู้
ครับผม
เดี๋ยวเวลาสักบ่ายโมง
นะครับนี่เหมือนกันนะครับ
ครับ
เสร็จนะครับเดี๋ยวเราก็จะปิดแล้ว
เป็นเกาะหินนะเพมหน้า
ครับผม
นะครับไม่ให้คนเดินชมในสนามเพราะว่า
โอ้โห โอ้โหกี่คนยกเนี่ย
เราต้องให้เกียรติกับคณะกรรมการที่เข้าไปทำการ
<laughs>
นะครับอันนี้
ตัดสินไม้ในวัน
ครับ
คือ
นี้นะครับเพื่อที่จะได้มีสมาธิ
ดินซาน
ลินซานครับ
นะครับสมาธิจะได้ไม่วอกแวก
อันนี้เป็นสนทะเลของพี่หมูครับ
เพราะว่าคนเราไม่แน่นะครับเพราะว่า
อ๋อพี่หมูมาหลายมุมหลายต้นอ๋อแล้วแต่ประเภทของไม้เวลาวาง
การตัดสินไม้ในแต่ละต้นเนี่ยมันต้องใช้วิจารณญาณในการตัดสินนะครับ
ใช่ใช่ใช่ครับ